ทั้งนี้ครับยังมีขีดความสามารถในการค้นหาและช่วยชีวิตรวมถึงการลำเลียงผู้ป่วยครับในกรณีที่มีผู้ประสบภัยครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเนี่ยได้รับการบาดเจ็บครับก็สามารถทำการลงรับนะครับแล้วก็นำไปส่งต่อเพื่อ รับการรักษาต่อไปครับ สำหรับการส่งครับก็จะมีทั้ง ส่วนของบาสเกตเนี่ยสามารถส่งลงแล้วก็รับได้เลยโดยไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ ในการ ประกบลงไปนะครับส่วนเปลครับก็สามารถขึ้นได้ทั้งผู้ป่วยรวมถึง พี เจ สองท่านก็สามารถประกบขึ้นมาได้ครับ ท่านแล้วเราก็ช่วยโดยหน่วยบินสองศูนย์สามเจ็ดสุราษฎร์ครับช่วยขึ้นมาได้ ตอนนั้นใช้เป็นส่วนของ Rescue Stove ครับ ลักษณะนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับในส่วนของ point นะครับหรือว่าล็อกว่านที่อยู่กับด้านขวาของเครื่องครับ
จากเป็นที่ทราบนะครับว่าเหตุการณ์ของไม่จะเป็นไฟป่านะครับหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วงนี้จะมีความรุนแรงตามลำดับนะครับแล้วก็เป็นทุกปีและมีมากขึ้นกองทัพอากาศก็เลย จัดตั้งหน่วยงานนะครับเพื่อจะทำให้เป็นศูนย์กลางของการ ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติในเขตภาคเหนือก็ได้มองมาที่สนามบินจังหวัดเชียงรายสนามบินของกองทัพอากาศนะครับที่ฝูง สี่หนึ่งหก นะครับแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือให้ทันท่วงที กรณีที่เกิดภัยพิบัตินะครับ
อ่าแล้วแต่ระยะทางครับก็ส่วนมากก็ ห้านาทีได้หนึ่งเที่ยวครับถ้าถ้าไม่ไกลครับครั้งละห้าร้อยลิตรครับ ใช่ครับใช่ครับเรามีความปลอดภัย สมรรถนะก็เป็น เฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ครับ สามารถปฏิบัติภารกิจได้ หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบินตรวจการบินส่งกำลังพลนะครับบินช่วยเหลือกู้ภัยช่วยน้ำท่วมฝนแล้งนะครับไฟป่านะครับบรรทุกผู้โดยสารได้ หกคนครับตักน้ำได้ครั้งละห้าร้อยลิตรครับ
ผมขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน เจ้าหน้าที่ภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกส่วน รวมถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายทุกท่าน ที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้จนประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ในโอกาสนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดอภิบาลประทานพรให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายที่รักทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญพรั่งพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากภยันตรายทั้งปวงและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ